คือยังมีการแกว่งนั่นเอง แต่ถ้าทำหน้าที่ด้วยความเบิกบานมีไหมบางช่วงอารมณ์ที่เราพูดก็เฉยๆโปร่งเย็นสบายใช่ไหมยึดเสร็จแล้วก็แล้วกันไปแล้วกันไปตั้งแต่เริ่ม พูดโปร่งทำโปร่งคิดโปร่ง เมื่อไรกินไม่ เราพูดเสมอกินไม่เสพรักไม่ใคร่ใช้ไม่ติดคิดไม่ครุ่นก็ไม่วุ่นไม่วายเท่านั้นแหละชีวิตอ่ะ ถ้าไม่กล้า ถ้าไม่กล้ามาก็คงเป็นเพราะกลัวตัวจะพลาดนะ ชั่วโมงซึ่งท่านเคยเมาเคยหมายมาดปรุงแต่ง หรือสหาย เป็นเพราะคงมีโซ่ตรวนบีบรัดบีบใจกายที่เอามาผูกเข้าเองเราขอภาวนาว่าเจ้าจงปัดหายปัดหายและเฟ้นฟรีจงฟาดฟันอุปสรรคซึ่งขัดขวาง ที่ปรุงแต่งในตัวท่านมาฟังเสียงลมเสียงเพลงสิ ท่านอาจจะได้ยิน ได้เห็นแสงจันทร์จับดอกกุหลาบประลับมีอาจจะได้ยินดอกพระพรึงที่กระซิบดาว จะรู้เห็นทุกอย่างเป็นธรรมชาติ เห็นโปร่งปราดไม่มีอะไรให้คิดครุ่น เห็นธรรมชาติธรรมดา มีแต่การุณจิตไม่ครุ่นเป็นว่างทุกอย่างไป ดอกพระพรึงสามารถกระซิบกับดวงดาวได้ คือแววของดอกพระพรึงน้ำค้างที่มันเกาะที่ดอกพระพรึงเอาว่า เท่ากับดาวฤกษ์ในท้องฟ้าจิตที่โปร่งสบายมันเท่ากับท้อง ดาวฤกษ์เหมือนกัน แสงสว่างแห่งปัญญายิ่งกว่าแสงแห่งอรุโณทัย ปัญญาเป็นเครื่องออกจากทุกข์ได้นี่มันดีกว่าอะไรทั้งหมด บางทีไปอยู่กับแสงไฟเยอะๆยิ่งตาบอดใหญ่เลย ไปหลงแสงมืด อยู่ในที่ไม่มีแสงแต่มีแสงข้างในดี แสงปัญญา อยู่กับแสงข้างนอกแล้วมันคอยเสียดสี ให้เศร้าโศก แล้วก็ต้อง แทรกให้เซาะแซะให้เศร้าหมอง ถ้าไม่รู้เท่าทัน มันก็เสียด ยอกตำ ทุกครั้งเมื่อเวลาสัมผัสหรือเฝ้ามอง จิตก็คงต้องเผ็ดร้อนอยู่ร่ำไป พอเมื่อไรหยุดเสียด หยุดสีจิตจึงไม่ตี ไม่ปรุงให้ยุ่งเหยิง จิตไม่ต้องเที่ยวเฝ้า โง่เที่ยวแบกให้รุ่มร้อนหรือหลงกระเจิง จิตได้ดับเพลิงเพราะได้รู้ อยู่กับธรรม ธรรมนั้นเป็นความเย็นในความปกติแห่งธรรมชาติ เมื่อสัมผัสจิตจะกำราบ จากอาสวะ จนหมดสิ้น เมื่อสัมผัสไปสัมผัสไปเป็นอาจิน จิตก็คงสิ้น จากอาสวะธรรม ที่เหลืออยู่คงเป็นความรู้ตื่นเบิกบาน จิตสำราญ ส่องไปทุกแห่งหน ธรรมชาติแม้จะเดิน หรือจะนั่งจะนอน จะเป็นอริยบถใดก็แยบยลจิตก็คงพ้น จากความทุกข์ จากความโศกบทโรคภัย จิตไม่เป็นโรคเสียอย่าง ของเราส่วนมากจิตไข้ จิตป่วย จิตไม่สบาย เดี๋ยวคุ้มดีคุ้มร้าย เดี๋ยวมานั่งแบกร้องไห้มานั่งหัวเราะ เรื่องของเขาทั้งนั้น แต่ใจเรารู้เท่าเรื่องของเขาแม้สรรเสริญฤทธาก็เท่ากันเจ้ย สามารถที่โปร่งเย็นได้ทุกเมื่อ สามารถคุยกับธรรมชาติได้ทุกที่ทุกสถาน เย็นสนิทนาน ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีอะไรเข้ามาปนเข้ามาเจือ สิ่งที่เหลือก็สมมุติ แต่เบญจขันธ์อันวิสุทธิบริสุทธิ์จริง หลังจากนั้น รูปธรรมนามธรรมก็แปรเปลี่ยน แต่ตัวใจที่รู้ไม่เวียนในสับสนไม่ต้องกลับมาเกิด กลับมานั่งเศร้า เฝ้าระคนเพราะจิตได้พ้นจากมายาการ แห่งด้านใน ยามใดใจเราโปร่งสบายเราจะเห็นไม่มี ไม่เห็น
กี่ชั่วโมง
<laughs> รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็เรื่องของเขาไม่ไปแบก บริสุทธิ์กว่าด้วย ก่อนมีก็ไม่มีก่อนเป็นก็ไม่เป็นความมีความเป็นเป็นสิ่งที่พัดผ่านแล้วก็ผ่านพ้นมาทีหลังทั้งนั้น
ประมาณกี่ชั่วโมง
ก่อนวุ่นก็ว่าง
ประมาณ
แต่เราว่างที่ขาดความรู้จริงว่างโง่ก็ไม่เอา ต้องว่างโดยการเห็นแจ้ง <laughs> ว่างโดยการพิจารณาเห็นแจ้งชัดจริงๆ แม้ทั้งว่างของผู้ได้ได้อรูปฌานก็ไม่ถือว่ายังเป็นว่างของ ความหมายที่พระเจ้าของเรานั้น ให้ตระหนักให้ไปถึง ให้ถึงที่สุด ว่างนี้คือปลดปล่อยอารมณ์แห่งความยึดถือเห็นพระไตรลักษณ์ชัด จนปล่อยวางได้หมด ไม่ยึดแม้ตนของตนเข้าสู่อรหัต อรหะบวกด้วยอัตตาอัตตะแปลว่าหมดตนบุคคลชนิดนั้นเรียกว่าอรหันต์ ไปไหนก็โปร่งคงหันได้ทั่ว ของเราหันไม่ได้นะหันนี่ไปติดกึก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 ไปหมดไม่โปร่ง หันไม่ได้จะหันไปโน่นอดปนโน้นดึงไว้อ้าวหันไม่ได้จิต อรหะบวกด้วยอันตะแปลว่าถึงสิ่งสุดท้ายแห่งความเป็นที่สุดทุกข์หมดทุกข์นั่นเอง หมดตนผู้ห่างไกลตนโดยสิ้นเชิง หมดความยึดถือ แต่ต้องบำเพ็ญจนบริสุทธิ์นะมันถึงจะ ออกได้สลัดคืนได้ไม่เช่นนั้นออกไม่ได้หรอก บำเพ็ญมากขึ้นในฝ่ายศีลฝ่ายสมาธิฝ่ายปัญญา เพราะฝ่ายกุศลอบรมและให้โปร่งแล้วก็เห็นชัดเข้าไปจนปล่อยวางวางได้มากก็เบาได้มาก เบามากโปร่งมากก็เหาะได้เองนานๆฟังดีเหาะทางใจไม่ใช่เหาะทางกาย เหาะทางใจ ใจโปร่งสบายนั่นน่ะเหมือนเหาะได้กับคนหนึ่งขึ้นเครื่องบินเหาะไปหรือใช้มนุษย์ยานอวกาศก็เปล่าไม่ได้พ้นทุกข์หรอก ยังไม่พ้นพญามาร มารยังเอาหางกวาดลงมากินได้อีก ตกลงไม่พ้นมาร สู้เหาะทางใจไม่ได้ ใจโปร่งใจสบายใจหายโรค ใจหมดโศกใจไม่ยึดมั่น เป็นไฉนคือใจนั้นได้รู้แจ้ง เห็นความจริงทุกอย่างไปใจสดใสเบิกบานสำราญจริง เหาะได้ไปไหนก็ไม่กังวลบางคนอย่าว่าแต่เหาะ เหาะมาจากลงจากบ้านลงมากระไดก็ยังหวงของ เนี่ยเหาะมานี่ยังนั่งคิดอยู่แม่บางคนงานที่ทางบ้านก็เอามาคิดอีก แต่บางคนนั่งนี่บางคนก็เลี้ยงหมูก็ห่วงหมูก็มี ไม่รู้หมูในคอกนี่บางทีเอาหมูมาด้วยนั่งอยู่นี่ไม่ว่าง ที่ลงจากบ้านก็ไม่ได้นะห่วง ไปไหนไม่ได้แบกอยู่นั่นนะแบกลูกแบกหลานแบกเหลนแบกหมูแบก ที่ไร่ที่นาสาธุผลที่สุดเปล่าเลย เอาอะไรไปไม่ได้ทุกอย่างเดียว กว้างสักศอกยาวสักวา ไปนอนเงียบ ลูกหลานต้องหามไปอีกด้วยไปเองไม่ได้ด้วย ไม่มีอะไรแล้วแถมหวงแบกไว้ลูกนึง ตายไม่รู้ลูกมันเอาไปให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ลูกมันเห็นเอาไปเส้นอยู่สองสาม ครั้งแล้วก็หายเงียบไปหลังจากนั้นไปเส้นก็ไม่รู้ได้หรือเปล่า สงสัยจะได้ยากเพราะอยู่คนละลักษณะมิติกัน แน่ที่สุดเราทำให้โปร่งเย็นเห็นแจ้งข้างในเนี่ย มันจะได้ติดจิตวิญญาณไป เพราะชั่วหรือดีที่ทำกรรมทั้งหลายย่อมอยู่ไม่สูญสิ้นไปที่ไหนชั่วหรือดีพยายามเลือกเฟ้นทำดีที่สุด เพราะมันจะได้อยู่ภายใน รวมเก็บไว้อยู่ที่จิตที่ตัวเราพยายามเจริญความดีมีปัญญาพาพ้นทุกข์ จะได้มีสุขแม้จะตายไปเมืองผีจงรีบทำแต่กรรมที่ดีๆแล้วจะมีความสุขพ้นทุกข์เลย อบรมไว้เป็นอุปนิสัยปัจจัยเมื่อเย็นโปร่งสบายขึ้นเรื่อยๆตามลำดับอะไรๆก็ จะเข้าถึงสันติ อันแท้จริง ไม่เช่นนั้นไม่ได้แล้วมันยึดห่วงกังวลอยู่นั่นแหละ ที่โลกวุ่นวายมากกังวลนี่ไม่พอมันเกิดขึ้นหลงด้วยหลงก็เลยไปล่วงเกินเขากรรมใหญ่เลย กรรมชนิดไม่ยอมแบเลย กรรมไม่แบชนิดจับไม่ปล่อยนี่เสร็จ แล้วมาบ่นนะมีเวรมีกรรมจริง แล้วไม่ยอมแบ ไม่ยอมปล่อยยังเสียดายอยู่ ไม่หัดปล่อยซะก่อนไม่วางซะก่อนนั่นยากนะเวลาบั้นปลายและปล่อยไม่ทันหรอก ลูกหลานกระซิบอรหังก็ไม่ได้หรอก บางคนมีใกล้จะตายลูกหลานไปกระซิบอรหังพุทโธพุทโธพุทโธนะพุทโธ พุทโธพุทธัตอะไรกันไม่ได้ยินเลยแหละ มีแต่พลัดมีแต่ล่วงมีแต่หล่น มีแต่วุ่นวายนั่นนะ จิตฟุ้งซ่านอยู่ จิตเตสังนิเตสุคติปฏิงขาจิตที่ ไม่เศร้าหมองมีแต่ความผ่องใสแล้วสุคติต้องเป็นที่หวังโดยแน่ คนเราจะลืมสิ่งใดได้สนิทก็ยังคิดได้เหมือนกายตาย กายตายเหมือนกายหลับอะนะ ถ้าทำเรื่องดีคติธรรมคนนั้น ไปดี คิดเรื่องไม่ดีฝันดีไม่ได้แล้ว คนคิดเรื่องดีก็ต้องทำดีมากๆไม่ล่วงเกินเขาหมั่นรักษาศีลเจริญเมตตาเสียสละ และพิจารณาภาวนาพระไตรลักษณ์ สรุปแล้วศีลห้า ให้ดีสำหรับญาติโยม พยายามเจริญศีลห้าให้ดีมีเมตตาภาวนาพระไตรลักษณ์ให้จงมั่น จิตจะประจักษ์ เจริญยิ่งยิ่งสว่างพลัน จิตเหล่านั้นก็เข้าสู่มรรคผล ดลเข้าสู่ตัวตัวจริง อันตัวจริงคือไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวุ่น จิตไม่ต้องกลุนเพราะเห็นแจ้งไม่สับสน จิตเข้าสู่มรรคาอริยมรรคจรดลก็คงจะพ้นเข้าสู่ผลแห่งนิพพาน ทำไปเถอะมันค่อยเลื่อนระดับจิตขึ้นเรื่อยๆ มันค่อยเห็นแล้วก็หลุดออกไปเองมันทิ้งเข้าไปเอง อะไรไม่ควรมันไม่เอาของมันไปเองรู้ชัด ไม่มีอะไรประเสริฐกว่าการปฏิบัติธรรมหรอก ร่างกายสุขเนื้อหนังเดี๋ยวเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวก็ทิ้งอีก แล้วเผ็ดร้อนด้วยหลงติดมันด้วย ตกเป็นทาสของมันอีก สุขในธรรมเป็นสุขเย็นสุขทางโลกมันเป็นสุขที่เผ็ดร้อน บางคนก็ชอบสุขในบาป ชอบคาบเหล็กแดง <laughs> มาหลงแต่งผิวดินเราพูดอยู่เสมอ ปราชญ์โบราณท่านพูดไว้ก่อนแล้ว มาหลงกินของร้อนมาหลงนอนในควายนี่แหละ นอนตื่นเถิดรัชกาลที่หกท่านก็เขียนแต่นั่นท่านปรารภเป็นกลางๆถ้าเรามาพูดในธรรมะตื่นตื่นในธรรม ตื่นด้วยสติปัญญา ให้รู้เท่าทันกองสังขารไม่งั้นจิตวุ่น พลัดพรากจากก็ เสียใจ ไม่ได้ก็เสียใจเป็นทุกข์ ใครมายื้อแย่งก็คับแค้นใจใครมาว่ากล่าวก็คับแค้น ความมีความเป็นทุกอย่างไม่รู้เท่าเป็นทุกข์ทั้งนั้น ใครมีเสมอตนมีมากกว่าตนทนอยู่ไม่ได้เป็นทุกข์อีก ไปริษยาก็ดูที่ไปหาเรื่องอีก ทำให้ใจโปร่งสบายไม่ต้องมีอะไรสบายกว่า ใจละใจวาง สโกโลโกสปังหายากมานิตังโลกนี้คือหมู่สัตว์ผู้ซึ่งไม่มีสมบัติของตนเป็นผู้จน เราจำแต่ต้องละจากสิ่งทั้งปวงไปไม่มีอะไรเลยที่จะเป็นเราของเรา ไม่มีหรอกแม้กระทั่งกระดาษติดโลงเอาไปไม่ได้ <laughs> ลูกหลานร้องไห้แทบตายก็ไม่ได้ยินแล้ว พระสวดก็ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่า บางทีพระท่านแผ่ไปท่านก็ฉันบางทีท่านก็ฉันเพลินท่านก็ไม่ได้แผ่เมตตาก็ไม่ถึงอีก ทีท่านก็เป็นไปรษณีย์บางทีไปรษณีย์ดีก็ถึงไปรษณีย์ขี้เกียจไปส่งก็เลยหล่นที่กลางทาง เสร็จอีก <laughs> ทำบุญขวากไป แต่ได้แล้วได้สำหรับผู้กระทำจิตใจโปร่งเย็นให้เข้าใจถูกแต่ผู้ที่รับถ้าไม่ทำเอาไว้นี่ รอหวังคนอื่นแย่มันจะสายเกินแก้ มันจะสายมันจะแย่เพราะแก้ไม่ทัน วันการเวลาไม่คอยรอเราหนอหนาอย่ามัวมามึนเมาพวกเราเอ๋ยอย่ามาหลงชมทุกข์ว่าสุขเสวยมิช้าเลยเราต้องลาโลกาไป เราเข็ดแล้วกับที่มาหลง ติดอยู่แบกอยู่นะ ทำให้เกิดโรคทางวิญญาณของเรา ไม่ต้องติดสิ่งใดๆในโลก คงไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องโศกไม่สับสนจิตคงจะได้กว้าง <laughs> มองแยบยล เปรียบประดุจดังดล เข้าสู่อนันตภาพจักรวาล ไม่มีอะไรเครื่องกีดกั้น สุดขอบฟ้าเขาเขียว คือโล่งไม่มีอะไร บางวันใจของเรามีความรุ่มร้อนกังวลมีความวุ่นวายจิต รู้สึกโลกแหมแทบจะที่ยืนเขย่งเท้าก็ไม่มีแคบจริงๆเลย ไม่มีที่จะเกาะจะหล่นเหวตายแล้ว ไม่มีที่จะเกาะ แค่ ไม่พิจารณาธรรมซะก่อนแย่นะ ธรรมะนี่เป็นสิ่งอันประเสริฐ ถ้าไม่จริงพระเจ้าไม่แสวงหาโมกขธรรมเป็นเครื่องพ้นทุกข์หรอก <laughs> ท่านมีความสุขไม่มากกว่าเราเป็นไหนไหน นางพิมพายยโสธราราหุลหรือวังนอกวังใน ท่านรู้แจ้งรู้ไสว่าไม่จริง เดี๋ยวก็เสื่อม เราไปปรุงมันขึ้นเองอ่ะแล้วก็ไปหลงแบก ติดนานด้วยติดของเหม็นด้วยเหม็นนั่น ของเน่าของเหม็นนี่ มีอะไรร่างกายกันเหม็นทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ย ไม่มีอะไรหรอก รู้เพื่อใช้มันเท่านั้นแหละผ่านเฉยๆทุกอย่างเพื่ออย่าเรือไป อย่าเรือในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้น แต่ไม่ใช่ไม่ผูกไม่ใช่ไปผูกเอาอามิตร มายึดถือเป็นตัวตนเป็นไฉนเดี๋ยวมันจะเข้าครอบงำเป็นมายาแก่ดวงใจ ให้หลงไหลมืดมน อนธการ มืดมนและอนธการอีกทุกเวลาเลยดับ มืดไม่เห็น เลยสะดุดใจใจมืดมองอะไรไม่เห็นนะ ถ้าของเราจริงต้องบังคับได้ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย ให้มันดีตลอดให้มันสวยตลอดไพเราะตลอดให้หอมตลอด ให้ถูกใจตลอดเปล่าเลยไม่มีอะไรตั้งมั่น ไม่จริงสักด่างเดียวหนึ่ง เพราะในที่สุดต้องพลัดพรากจากของรักเตรียมใจเถอะ เราพูดอยู่เสมอในตรงเนี้ย เน้นลงไปต้องย้ายยักษ์มั่นคงอย่าสงสัย ให้รีบรู้ตัวเสียก่อนจะได้ไม่ร้อนใจเมื่อคราวไปจะได้ไปไปตามกาล ให้รู้ตัวเสียก่อนนะจะได้ไม่ร้อนใจมาเมื่อไรเราก็รบไม่หลบนา รบกับกิเลส ถ้าหลงในหน้าสมเพชเป็นไฉน ก็ต้องหลงเป็นทาสตกเป็นทาสของมันอยู่ร่ำไป ไม่สามารถสดใสเบิกบานสำราญจริง หลงบางทีหลงกายหลงโลกก็ลืมตายหลงกายก็ลืมแก่ ลืมไปว่ามันต้องแก่แน่ๆหลงกาย พอเหี่ยวก็นั่งเศร้าพอเป็นงอกก็ทุกข์พอฟันหักก็ทุกข์อีก ตามัวที่ว่าทุกข์ไม่ใช่ทุกข์อะไรทุกข์ เสียดายไหมมันหลงด้วยหลงมันความสวยความงาม ที่แท้มีอะไรปอกไปดูเถอะของเสียงนั้นข้างในอะ ซากทั้งนั้นเลย กินอะไรเข้าไปก็มาสร้าง พยายามเห็นสุภะอสุภะ เห็นทุกขังเห็นอนิจจังเห็นอนัตตาไม่ประมาท ถ้าคนเรามันเห็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ตายเองมันคงไม่โลภโมโทสันอะไรมาก ดูศพบ่อยๆไปปลงบ่อยๆและที่นี่ก็เป็นศพพยายามอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรตั้งมั่นเลยความสุขเดี๋ยวก็ผ่านอีก แม้แต่หายใจโปร่งเย็นสบายเดี๋ยวก็เสื่อมอีกเรื่องของขันธธาตุของมันไม่มีอะไรดีสักอย่างหนึ่งหรอก นอกจากธรรมะของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเลย นี่หน้าที่การงานที่เราจะทำญาติโยมนั้นเราไม่ใช่ว่าจะให้ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พระองค์นั้นยังสอนให้ละวางแต่ไม่ละเว้นจากการงานที่ชอบสัจธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสรู้แล้วนั้น ได้รวบรวมชีวิตและการงานไว้อย่างกลมกลืนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ยังมีพลังงานและน่าชื่นชมอีกด้วยทำด้วยความชื่นชม เวลาใจโปร่งสบายนี่ มีกำลังใจเลยพระเจ้าท่านสอนไม่เบื่อเพราะท่านมี ใช่ไหม มีปราโมทย์ในธรรมเป็นอย่างยิ่ง เพราะพระองค์ รู้ตื่นเบิกบานได้จริง จิตจึงสว่างยิ่งแจก ส่องทั่วโลกา เป็นความเย็นสงบ เป็นแสงสว่างแห่งโลก ใครตาดีก็เดินตาม ใครตา ถอดแว่นออกเนี่ยบางคนใส่แว่นผิดสี เลยไปนั่งหลงกินหญ้าแห้ง ไม่รู้จักกินอะไรที่เป็นของดีภายใน คือหมายถึงพยายามพิจารณาธรรม เรานึกถึงม้านะ เขาเอาแว่นใส่มัน ใส่แว่นสีเขียวมันหลงกินหญ้าแห้งเกือบตาย พอแว่นออกอ้าวหญ้าแห้ง หลงอยู่ตั้งนาน มันทำให้เห็น เป็นของดิบของดีไปได้นะพอเปิดออกแล้วไม่มีอะไรหรอก พิจารณามันเห็นลงไป สิ่งที่เป็นของจริงอยู่ด้านใน ของจริงก็นิ่งเป็นใบกันนะของพูดได้ก็ไม่ใช่ของจริงจริงต้องไปปรากฏในจิตของตนเองอีกทีนึง มันพูดกันไม่ได้หรอกไอ้ตัวจริงๆอ่ะ ที่พูดนั่นใช้แทนมันแต่มันก็ไม่ใช่สิ่งนั้น สิ่งใช้แทนนะแสดงไม่ใช่มันดิใช่ไหม เช่นเรากินอิ่มบอกลักษณะความอิ่มบอกรสบอกอะไรแต่คนที่ฟังก็ไม่ได้อิ่มหรอก ต้องไปกินเอง ต้องไปชิมเองถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง ได้เห็นแต่แผนที่ไม่ได้เดินก็ไม่ถึงจุดหมายหรอก นั่งชมแต่แผนที่เท่านั้นแหละ รู้ไหมจังหวัดนั้นมีธรรมชาติอย่างนั้นอย่างนี้สร้างจินตนาการไปควังเขาเล่าว่า ไม่ได้ไปเองสักที ไม่ถึงเวลาเดินจริงๆเส้นทางมันผิดกันนะมันมีหลุมมีบ่อนน มันมีขวากมีน้ำมีหินผามีห้วย น้ำลำธารมีสารพัด ต้องปฏิบัตินั่นเอง รู้ทางแล้วปฏิบัติ บางคนรู้ว่าศีลดีแต่ไม่เคยรักษาศีลตั้งเต็มวันสักทีนี่ แล้วจะไปเกิดอานิสงส์อะไร รู้ว่าศีลห้าดีฟังท่านมีเหตุผล แต่ไม่ได้รักษาศีลกลับไปถึงบ้านกันเหมือนเดิม ครบทุกตัวเลยบางที บางทีพร้อมเสร็จสุราตัวเดียวไปเป็นแถวเลยสุรานารีภาชีกีลาบัต พาวิบัติเสื่อมทายสลายถือสลายศูนย์เพราะมี อกุศล กรรม เข้าแทรก เป็นตัวมูล อกุศลกรรมเข้าแทรกเป็นมูล จิตเกื้อกูลแต่อาสวะธรรม จึงเผลอไผลให้กายวาจาทำสิ่งชั่ว ทำสิ่งหมองมัวให้หม่นไหม้ ต้องรับกรรมเข้ารอบเข้ามาสู่ทั้งกายใจ กรรมนั้นซ้ายเป็นเงาตามตัว ทำดีก็เป็นเงาตามตัวเหมือนกันทำชั่วก็เป็นกรรมสนองกรรม เราทำสิ่งใดก็ได้อยู่ในจิตนั่นแหละเราทำดีจิตใจอิ่มเอิบเบิกบานโปร่งเป็นสุข บุญได้ตรงนั้นด้วย และถึงที่สุดให้เหนือบุญไป ไม่ติดมันเป็นสุขก็ให้ผ่านเฉยๆแต่ไม่หลงยินดีมัน ไม่เมาบุญ ทำบุญแล้วไม่เมาบุญ บางคนเมาบุญนะ ทำดีแล้วก็ติดดี บางทีแย่งบุญ แข่งบุญกันเมาบุญทำใหญ่เลยทำอวดกันอีก ไม่เข้าใจ ทำไม่เอายิ่งได้มาก ได้เพราะไม่เอา มันจึงเบาจึงไม่หนัก ไม่รู้จะว่าไงมันเบาอะไรจึงว่าไม่หนัก เพราะไม่เอาก็เบาก็ไม่หนัก โยมเคยนั่งจอเต๋าบ่อยนะก็รู้ว่าเบาเป็นอย่างไร นั่งสมาธิ
เก่งนะ เก่ง นั่งก็รู้ก็เห็นหมด
บำเพ็ญมากๆก็จะสามารถ ทำให้เกิดมันจริงก็เรียกว่าอีซินฉวนซิน
อ่า
ซินฮอ เกิดขึ้นมาได้ สามารถแจ่มใส สามารถ สัมผัสกับกระแสแห่งความจริงของสัจธรรมเข้าถึงฮุกโจ แล้วเมื่อชีวิตที่หลังจากได้บำเพ็ญธรรมโปร่งสบายมันเป็นประโยชน์จริงๆพอโปร่งเย็นเราจะเห็นลูกหลานก็ดีเวลาในครอบครัวเราใครเย็นสักคนมันก็เย็นกันไปใช่ไหม มันพูดกันรู้เรื่องรู้สึกลูกลูกหลานหลานพี่พี่น้องน้องมันเชื่องมาไปหมด เวลาเราไม่มีใจวุ่นแล้วมันขวางหูขวางตาไปหมดเพราะมันขวางมาจากข้างใน พยายามให้โปร่งบ่อยๆเมื่อโปร่งไม่มีอะไรมาสะดุดเลยเพราะไม่มีอะไรนี่ มีแต่รู้แจ้งมีแต่คุณธรรมคุณธรรมและความรู้แจ้งจึงเป็นค่าของมนุษย์ คุณธรรมและความรู้แจ้ง ชีวิตไม่ใช่อยู่ด้วยความสังกตายอยู่ด้วยความชื่นชมต่างหาก บางคนว่าปฏิบัติโอ้ยมาปฏิบัติอย่างอาจารย์นี่แย่ เรื่องอะไรมาเดินให้เจ็บเท้า นอนอยู่กับบ้าน สำราญอยู่กับกิเลสที่แท้แล้วนั่นแหละน่าสมเพชเพราะถูกไฟร้อน คอยชอนให้หมดไหม้ น่าสมเพชจมอยู่ใน โคลนในปลัก ฝังดวงใจ จิตไม่สามารถสดใส ได้จริงๆ ปฏิบัติธรรมมันไม่ใช่ฝืนหรอก <laughs> เป็นการเข้าสู่ธรรมชาติอย่างแท้จริง เป็นธรรมชาติอันถ้าทำได้และเป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์ เราที่ผิดธรรมชาติผิดธรรมดาเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวด่าคนนั้นเดี๋ยวพล่ามคนนี้ <laughs> ผิดธรรมดาผิดปกติ ตามธรรมชาติเรามองดูไม่มีอะไรขัดกันเลยแม้ต้นไม้ใบหญ้าทุกๆภาพพจน์ กลืนกันหมด มีความกลมกลืนแต่ใจของเรามันไม่ค่อยกลืนกันหรอกบางทีมันมันแย้งกันเองมันขวางมันสับสน จึงไม่มีความกลมกลืน <laughs> มีความสับสนจิต ยินดีจัดยินร้ายจัดอยู่ ขวางหูขวางตาไปหมด ต้นไม้แต่ละหลากแต่ละพันธุ์แต่ละชนิดหลากหลากนานาพันธุ์หลายหลากนานาพันธุ์แต่มันก็มีความเชื่อมสมดุลกัน มีความโปร่ง เชื่อมกันไปหมด โปร่งเย็นกันไปหมด ไม่ขัดแย้งตรงไหนเลย <laughs> ทุกหน่วยชีวิตถ้ารู้ธรรมะแล้วเชื่อมมันไปอย่างโปร่งเย็นหมด ก็ทำหน้าที่กันไปอย่างถูกต้องแล้ว